สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการไฮไลท์ Top สิบ เอ็น บี เอ ในวันนี้ และในจังหวะแรกเป็นของเคมบาวอลเกอร์และอันดับที่ เก้า กับความพยายามของดิฉันตอนมาแรงกับการวิ่งคว้าบอลและจ่ายแอสซิสต์กับเพื่อนอย่างสวยงาม
วิ่งไปวิ่งไปพยายามวิ่งไปเหมือนคนที่ตามหาความรักจากคนที่มีแฟนแล้ว แล้วก็จ่ายบอลให้กับเพื่อน เรียบร้อย สุดท้ายกูแย่งแฟนเข้ามาได้
อันดับที่ แปด การเล่นคู่กันของไทเลอร์ฮีโร่และแบมเดวิโย อะไรเพื่อนฉันสกรีนให้จ่ายบอลมาจ่ายบอลมานี่ไงอัดแน่มันเลยนี่ มาต่อกันที่อันดับที่ เจ็ด กับความพลิ้วของสตีเฟนเคอรีข้ามผ่านหนึ่งข้ามผ่านสองแล้ววางนิ่มๆสบายๆ
หลอกแบบดิจิตอลนี่แน่ควายหลังควายหลัง ตามมาดิตามมาดินี่หลอกข้ามขวาซิบิลเก็บป้องกันฉันไม่ได้หรอก
หันมาที่นิวยอร์กนิกส์อีกครั้งกับ point guard มหาชนเดดิกโรส
อุ้ยเมื่อกี้ปล่อยมั่วดันลงเฉย
และอันดับต่อมาเป็นของเลบรอนเจมส์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เจมส์ล้มเฮ้ยรีบมาช่วยพี่เขาเร็วเดี๋ยวพี่เขาเทรดเรา
และอันดับต่อมาเป็นแซคลาวีนการข้ามน้ำค้างตัวกลางอากาศหนึ่งทีแล้วก็ dunk ลงไป ยังอยู่กันต่อกับทีมกระทิงดูอเล็กคารูโซ เนี่ยนี่แน่เป็นไงล่ะย้ายทีมปุ๊บกูเก่งปั๊บ แล้วมาพูดถึงการ dunk เราจะขาดคู่นี้ไม่ได้เลยรัสเซลเวสต์บรูคทูเลบรอนเจมส์อีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะเล่นดีแต่ทีมก็แพ้นะ ไอ้สัตว์ไม่ต้องบอกเขาหมดก็ได้ และช็อตสุดท้ายของวันนี้ขอจบด้วยการบล็อกของจานิส อันเทโตคัมโปกับการวิ่งมา chase down block แกคิดว่าแกจะผ่านไปได้ยังไงล่ะ และนี่คือไฮไลท์ที่ดีที่สุดในช่วง สอง วันที่ผ่านมา ถ้าว่าชอบใจลืมกดไลค์และแชร์เราด้วยนะครับ